สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สั่งสมุนไพรหญ้าขัดมอนมาที่อ้อ เวลาจัดส่งอ้อเกี่ยวส่งทั้งต้นอย่างนี้ ซึ่งในหนึ่งต้นมันจะกำลังติดผลอ่อน ผลอ่อนก็คือจะเป็นผลแบบนี้นี่ก็คือผลอ่อนของมันนะคะ ผลอ่อนของมันบางอันก็จะติดดอกนะคะ บางตัวผลก็เริ่มแก่แล้วเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เห็นไหมสีน้ำตาลอย่างนี้ข้างในนี่มีเมล็ดนะเพื่อนๆแล้วเนื่องจากว่าในหนึ่งต้นมันจะติดผลแบบจำนวนมากเลย ถ้าเพื่อนๆจะใช้ผลสำหรับไปปรุงยาคำว่าใช้ผลปรุงยาก็คือจะใช้ตัวเนี้ยเอาไปปรุงยา อ้อก็จะส่งให้เพื่อนๆทั้งก้านอย่างนี้เพราะอ้อไม่มีเวลาที่จะมานั่งขีบทีละเม็ดทีละเม็ดอ้อส่งให้เพื่อนๆไปนั่งขีบกันเอง ในกล่องนี้เป็นหญ้าขัดน้ำหนักหนึ่งกิโลใครๆสงสัยว่าหนึ่งกิโลได้มากแค่ไหนหนึ่งกิโลได้ตามนี้แหละ เต็มลังนี้เลย ใครสนใจอยากจะได้ จะเป็นเมล็ดพันธุ์หญ้าขัด จะเป็นหญ้าขัดทั้งต้นนะคะ สดสั่งได้ ตากแห้งก็ให้บอก เพราะว่าตากแห้งเดี๋ยวเอาไปตากให้ก่อนจัดส่ง ใครสนใจ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า กับสมุนไพรหญ้าขัดมอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ